มากนะคะ ซึ่งแผ่นดินไหวทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ที่ครั้งที่หนึ่งจะเกิดที่ สี่จุดศูนย์ ค่ะอธิบายระดับความสั่นสะเทือนได้อย่างไรอ่าก็คือเราจะเห็นกันตามลำดับนะคะ ก็คือเริ่มจากที่ สี่จุดศูนย์ ไปที่จุด A เป็นจุดที่เกิดแผ่นดินไหวสถานีก
แล้ว กรุ๊ปอิงภาษาไทยนะคะเดี๋ยวเพราะว่ายังมีเอกอื่นใช่ไหมคะเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องนะคะเด็กและคอมพิวเตอร์นะคะ children เออนะคะอ่ะต่อไปนะคะสถานการณ์นะคะก็คือจะอ่าควรเอาใจใส่ต่อเด็กนะคะจะให้นักเรียนทำการบ้านโดยให้นักเรียนมากเกินไปทำให้อ่ารักชุดคำถามที่สามเด็กกับคอมพิวเตอร์ได้ฝึกคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เล็กๆเพราะมองเพราะมองอนาคตว่าคอมพิวเตอร์จะมีบทบาทในนักเรียนคิดว่ามีกิจกรรมอะไรที่สามารถ one number five ให้นักเรียนบอกส่วนประกอบ
เราจะต้องได้ข้อมูลจากไหน อายุเท่าไหร่เหมาะกับการใช้คอมพิวเตอร์ ไทย
ให้รีบตักครูภาษาไทยน่ารักให้รีบจิมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ดิฉันนางสาวปัทมาเจโลค่ะมาจาก
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวบุรณีเจมะมาจากโรงเรียนต้นตันหยง
ขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ไม่เห็นง่ายก็จะมีการตั้งคำถามแล้วก็ถกเถียงไปสู่ทางออกได้ และยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ถูกตั้งคำถามก็จะไม่มีการแก้ไขปัญหานั้นพอ
ก็บอกว่าจะบอกไปพิเศษนะ ก็นี้นะผมขอเดินนำก่อนนะจากบทความนี้คือเป็นชื่อว่าสักการิยาอมตยา เก้าปีที่เขาบอกในบทความถ้ายกการเมืองชัดเจนมากยกได้ไหมอาจจะ คงไม่ได้ไม่ต้องพูดแล้วนะก็ชัดถ้าความคิดนี้เกิดขึ้นมา มันจะส่ง
นะคะ สาวมูรณีดือราเมนะคะมาจากโรงเรียนสมานมิตรได้ชมได้นะคะ โอเค
ในอาเซียจากโรงเรียนนราวิทย์อิสลามค่ะ
ขอนาเส
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สามีฮัมมะแฟค่ะมาจากโรงเรียนนิรันดรวิทยา
กุมรอมะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวอัสมาดี
โจทย์ของกลุ่มคณิตใช่หรือไม่ใช่ดูในช่องข้อสรุป มีอยู่สามของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตในที่ ผลิต สองในสามก็คือมีสามส่วนด้วยแล้วก็แท็บเล็ตมี สี่พันแปดร้อย เครื่องก็คือนะคะในการผลิตแท็บเล็ตทุกๆหนึ่งร้อย
ติด้วย ที่เราที่เราสอนนะนะอ่าโอเค
ที่สองนะคะเขาบอกว่าผู้ทดสอบคนหนึ่งได้กล่าวอ้างแท็บเล็ตที่ส่งซ่อมต่อวันคำกล่าวอ้างของผู้วิศาสตร์นะคะ ทางกลุ่มเรานะคะตอบว่าไม่กว่าแท็บเล็ตนะคะแต่การส่งซ่อมของสมาร์ทโฟน
ถามคณิตเลยถามเลย
จากที่ เเรา คิดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะจะมีพัดลมนะคะต่อวันแล้วก็ จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ
จะเป็นเรื่องนี้แหละใช่ไหม อ่าโอเคโอเคกลุ่มนี้สร้างสถานการณ์ใหม่ใช่ไหมหรือว่าสถานการณ์เดิม สถานการณ์เดิม
ค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องส่งซ่อมจำนวนโดยเฉลี่ยกี่เครื่อง
อยู่ในกิจกรรมการเรียนรู้ของเรา เป็นปกติต้องปรับวิธีสอนใหม่ไม่ใช่วิธีสอนแบบเดิมวิธีสอนแบบเดิมก็ยังแบบนี้เข้าไป ครูอังกฤษก็ต้องเอาได้ได้โจทย์เด่นทำโจทย์แบบนี้ไปเรื่อยๆมันถึงจะ
ข้อนี้ไปเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดตัวไหนถูกไหมสนส่งไปให้แล้วในไลน์กลุ่ม นะคะให้เพื่อน ดูวินข้อไปเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดไหนเพราะฉะนั้นเราสามารถโอเคขอบคุณค่ะ
ของแต่ที่ต่อเนื่องแต่ถึงพระ เดี๋ยวจะให้ถามมาช่วยฟัง ว่าอะไรเช่นสารคดีท่องเที่ยวหรือบันทึกประจำวันรายการของเวลาและเป็นการตอบคำถามที่ถามว่าเหมือน